อ่ะไปเข้าเรื่องของเรา
โอเคเรื่องของเรา
อ่ะเรื่องบ้าน
ค่ะ
เขาแหล่งข่าวก็ซิมาว่าเออเรื่องบ้านมีปัญหา
อ๋อ แหล่งข่าวจากไหน
แถวๆนี้
แถวนี้
เรื่องบ้านมีปัญหาเกิดอะไรขึ้นแก้วค่ะ
อ๋อก็จริงๆพี่พี่โทพูดเคยพูดไว้แล้วเนาะแล้วก็จริงๆมีคนเข้าใจผิดนิดหน่อยเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะอ่ามันจะมีสองส่วนด้วยกันก็คือมีทีมผู้รับเหมาแล้วก็ทีมออกแบบทีเนี้ยเนี่ยคือพอข่าวออกไปช่วงแรกๆก็มีคนเข้าใจผิดนิดหน่อยคิดว่าเฮ้ย ทีมออกแบบกับทีมผู้รับเหมาคือทีมเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะทำให้ทีมผู้ทีมออกแบบเนี่ยโดนไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากออกมาแก้นิดนึงว่าเออจริงๆแล้วที่เรามีปัญหาคือเป็นทีมอ่าผู้รับเหมาคนเก่ามากกว่าค่ะ
อ่าคือตอนนี้เราเปลี่ยน
ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรอ่ะแก้ว
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
<laughs> ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเอ่ม ก็เหมือนกับว่าเราเราจ่ายจ่ายของจ่ายนั่นจ่ายนี่ไปแล้วก็ของไม่ได้แล้วก็งานไม่เดินใช่
จ่ายเงินไปแล้ว อ่า คือพูดง่ายๆว่าเหมือนแก้วโดนโกงถูกไหม
ใช่ ก็
ประมาณนั้น
เออหนูว่าภาษาบ้านๆคงเออโดนโกงแหละ
เออ
เท่าไหร่อะครับ
เออมูลค่า
อืมก็ก็เยอะอยู่เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
เป็น
เกือบเกือบเจ็ดหลักหนูว่าเกือบเจ็ด
อ๋อ
อืม
คือตอนนั้นผู้รับเหมารายนี้เราเราเจอมาได้ไงครับแก้วถึงไปใช้บริการเขาอะไรเงี้ย
โอ้ก็เหมือน เหมือนเป็น น่าจะเป็นเอ่อเหมือนคนรู้จักเขาแบบแนะนำต่อต่อกันมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นผู้รับเหมาเจ้าเล็กๆใช
อ่า อ๋อ
่ ก็คืองานมันเดินช้ามากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือพอเราถามเรื่องของเรื่องอะไรไปก็ก็ไม่ได้ก็เลยคิดว่า
อืม
คือคือเราก็ทำเรื่องกฎหมายมาหมดแล้วแหละว่าแบบเออส่งโนติไปที่บ้านนะว่าเออถ้าแบบเลทกว่าที่เราเซ็นสัญญากันไว้ก็จะแบบปรับเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
อืม อืม
ก็ทำทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออิกนอเขาก็ ignore เราเลย
ใช่ใช่ก็ก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้คือความคืบหน้ามีอะไรไหมคะหรือว่าเราก็ไม่สามารถตามตัวเขาได้
เอ่อตอนนี้คือเราเราก็เลือกทางที่ปล่อยวางดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำทุกทางแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
พี่โทบอกจะไม่ฟ้องเพราะว่า
คนคนที่มาสร้างให้เราผู้รับเหมานี่คือไม่ใช่บริษัทใช่ไหมเป็นผู้รับเหมาที่แบบว่า
เป็นเป็นเจ้าเล็กๆค่ะอืมเป็นเจ้าเล็กๆก็จริงๆเคยปรึกษาทุกคนไว้หมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ต้องทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราก็คุยกันแล้วเรียบร้อยสองคนว่าเราเราเลือกทางที่จะ
อ๋อเป็นเจ้า
ปล่อยวาง
ปล่อยวางดีกว่า
คือในส่วนของสัญญาจริงเรามีการเซ็นสัญญามันก็ต้องมีเหมือนแบบบัตรประชาชนชื่อที่อยู่อะไรอย่างนี้แม้แก้วแต่มันก็ไม่สามารถตามตัวได้
ปล่อย
ก็จริงๆก็มีแหละแต่ว่าเราก็คือเราพอแล้วเออเราพอแล้วดีกว่า
คือคือมันมันคือเรายื่นเรื่องเนี้ยไปนานแล้วเราก็จนแบบจนแบบคิดว่าไม่ได้อะไรอย่างงี้กลับคืนมาแล้วใช่ไหม
ใช่ อืมก็คือมันก็เสียสุขภาพจิตเราด้วยอะคือเราก็แบบโกรธเขา
อ่า
เครียดไหมเครียดไหมอะ
ไปด้วยเครียดอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค
ตัดใจดีกว่า
พอแล้วดีกว่าแล้วก็โชคดีได้ผู้รับเหมาคนใหม่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เคสสตาร์ทที่หรอ
อืม อื่นๆอีก
อืมก็ ก็แอบงงเหมือนกันนะว่าคือกลายเป็นว่าทุกๆคนที่เคยทำบ้าน ต้องโดนโกงมาแล้วทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็หนูว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วแหละมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเราอาจจะ
อืม เออ
เออต้องต้องรอให้กฎหมายมันคงเข้มกว่านี้มั้งอะไรเงี้ยหนูว่า
กฎหมายมันยังแบบเบาไปใช่ไหมสำหรับการกรณีแบบนี้
ก็คือเราพยายามทำแล้วค่ะแต่ว่ามันมันก็ไม่ไม่ได้อะไรเราก็เลยรู้สึกว่าเออโอเค
ถามนิดนึงในสัญญาของเรามีรัดกุมมากพอเหรอในการที่จะเอาผิดเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือด้วยด้วยตัวสัญญาหนูก็มีอ่านผ่านๆบ้างแต่ว่าคนที่คนที่คุยจะเป็นพี่โทมากซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเป็นคนที่แบบรับรู้อยู่ข้างหลังเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ระยะเวลามันยาวนานไหมแก้วกว่ากว่าเราจะแบบตัดใจคุยกับพี่โทว่าแบบว่าอ่ะพี่เราพอแล้วเราเราไม่อยากมีความทุกข์อยากเสียสุขภาพจิตอะไรเงี้ย
โอ้ใช่คือมันจริงๆบ้านมันก็ล่าช้ามาแบบว่าเป็นปีแล้วนะคะ
เออ
เออก็เลยแบบ ก็เลยคิดว่าเออพอพอดีกว่าอืม
พอพอเกิดปัญหามีคนมาถามเลยว่าเฮ้ยเจ้าเนี้ยเป็นใครเผื่อเขาได้ระวังหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมแล้วเจอเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมหนูว่าหนูหนูก็อยู่ในเพจใน Facebook นะแบบว่าเออมีเพจผู้รับเหมาหรืออะไรใดๆคนหนูก็เห็นว่าคนโดนเยอะกันมากใช
เออ เออ อ๋อคือรายเดียวกั่นเจ้าเดียวกัน
ไม่ไม่ไม่ใช่เจ้าเดียวกันค่ะคือใช่คนอื่นๆที่ทำบ้านเหมือนแบบ
คนอื่นๆที่ทำบ้าน
ไม่รู้มันทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องปกติก็ไม่รู้ <laughs> เออใช่
แล้วตอนนี้ผู้รับเหมาใหม่มาเป็นยังไงบ้างครับแก้วต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ คือมันมันก็แอบยากเนาะที่เราจะไปเช็คเพราะว่าสุดท้ายเราก็จะไม่ได้แบบรู้ detail เรื่องของแบบอุ้ยวัสดุนี้ต้องเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยเราก็ได้แค่ เอ่ม ปล่อยวาง <laughs> ได้แค่ปล่อยวางจริง
แต่ว่าในความ แต่ในความคิดแก้วตอนนี้คือว่าดีกว่าอันนั้นแน่นอน
ๆก็
ณตอนนี้
ตอนนี้ก็งานเดินค่ะงานเดินแล้วก็คือก็เกือบประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะใช่
อ่า ก็คือ มีแววก็คือเขาน่าจะทำให้เราสำเร็จลุล่วงแหละ
ใช่แต่โชคดีหนูว่าโชคดีที่ทีมออกแบบอะค่ะทีมออกแบบเขาอยู่กับเราตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็แบบว่าช่วยเราทุกอย่างคอยแบบว่าอ่าคอย
เออ
save
อืม
เงินให้เราในการบอกว่าเปลี่ยนแบบนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดใช่ใช่ใช่ก็ต้องต้องขอบคุณทีมออกแบบด้วยจริงๆค่ะ
เออ เขารู้ว่าเราเจออะไรมา แล้วผู้รับเหมาใหม่ที่มานี่คือเราเราเราได้มาจากใครครับเราถึงจะไว้ใจเขาให้เขามาทำต่อ
อ่า จริงๆทีมออกแบบก็เป็นคนแนะนำคนนี้ว่าโอเคเขาเขาเป็นแบบบริษัทใหญ่นะมีตัวมีตนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อาจจะวางใจได้ประมาณหนึ่งเออระดับหนึ่ง
เข็ดไหม เข็ดไหมแก้วกับการทำบ้านการแบบ
เข็ดไหม
โดนผู้รับเหมาโกงโดนอะไรเงี้ย
อืม เข็ดไหมเหรอคะก็คิดว่า จริงๆไม่เจอก็คงจะดีกว่าแต่ว่าโอเคก็เจอนะที่นี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ทำให้เราถ้าในอนาคตมีการทำอีกก็คงละเอียดมากขึ้น
อ่า
อืม